สวัสดีครับกระพบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่ จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของการเปิดร้านใหม่นะครับ ว่า เราจะเตรียมตัวยังไงนะครับในการเปิดร้าน สำหรับคลิปที่แล้วนี่ก็พูดไปถึงเรื่องของการหาที่หาทำเลที่เหมาะสมนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดร้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับท่านที่คิดจะเปิด ร้านหรืออยากจะขายข้าวมันไก่นะครับ เราจะได้คำนวณต้นทุนได้ถูกว่าเราจะเตรียมอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมลำดับแรกเลยก็คือพวกนี้ครับ อันนี้เป็นถ้วยตวง ถ้วยตวงใช้สำหรับทำน้ำจิ้ม ใช้สำหรับตวงน้ำเวลาหุงข้าวนะครับ สิ่งนี้ต้องใช้นะครับ แล้วก็เครื่องชั่ง เครื่องชั่งก็เช่นเดียวกันครับ ในการหุงข้าวเราก็ต้องชั่งข้าวก่อนนะครับ ชั่งข้าว ชั่งวัตถุดิบ ชั่งเครื่องปรุงในการทำน้ำจิ้มนะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ แล้วก็คือเครื่องปั่นนะครับ จะเป็นเครื่องปั่นขนาดเล็กขนาดใหญ่ แบบไหนก็ได้ที่เราสามารถหาซื้อได้ ก็มีหลายราคานะครับ อย่างตัวใหญ่แบบนี้ก็ประมาณ ถ้าเป็นของบางยี่ห้อก็ ประมาณ1,000ต้นๆนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยของแบรนด์ดังๆ ก็ 2,000 นะครับ ก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ อันนี้ก็คือหม้อข้าวนะครับ ในเรื่องของหม้อข้าว หม้อใบนี้เป็นหม้อเบอร์ 3.8 ลิตรนะครับ สามารถหุงข้าวได้เต็มที่ก็คือ2โลกับ3ขีดนะครับคือหุงมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ ถ้าหุงมากกว่านั้นเนี่ย ข้าวมันจะแน่นเกินไปนะครับ ข้าวแน่นเยอะเกินไปแล้วข้าวก็จะแน่น พอข้าวแน่นเกินไปเนี่ยการขยายตัวของข้าวก็จะไม่ดีนะครับ ข้าวก็จะสุกยาก ก็จะเป็นไตแข็งๆอยู่ในเม็ดข้าวนะครับ และนี่ก็เป็นถาดนะครับแต่เลดเราจะใช้ถาดเนี่ยวางในตู้ไก่นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ก็คือตู้ไก่ด้วยที่ต้องใช้ควบคู่กันนะครับ ตู้ไก่ก็มีหลายราคานะครับ หลายขนาดหลายไซส์หลายแบบก็ลองไปเลือก ใช้ดูนะครับคำนวณต้นทุนคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือหลักๆที่ต้องใช้นะครับ ส่วนพวกถาดพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า จริงๆแล้วใช้ในการล้างไก่บ้างล้างนู่นล้างของล้างผักเนี่ยจริงๆแล้วเราซื้อแบบกะละมังพลาสติกก็ได้นะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุน เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันอยู่หลังร้านนะครับ ไม่ได้อยู่หน้าร้าน ไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้นะครับเราต้องมีไว้ในตู้โชว์นะครับ ในตู้โชว์ไก่ตู้แขวนไก่นะครับ พวกนี้เราก็อาจจะมีอยู่ใบหรือ2ใบก็เท่านั้นเองนะครับ จานก็แนะนำให้เป็นค่อนข้างใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ คือเวลาลูกค้าเนี่ยทานข้าวเนี่ยก็จะ ทานง่ายนะครับเพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างถ้าเกิดเล็กเกินไปเนี่ยเวลาทานก็จะลำบากกลัวข้าวจะหล่นออกนอกจานบ้างอะไรบ้างนะครับก่อนหน้าที่ใช้นะครับจะเป็นจานแบบนี้นะครับซึ่งมันค่อนข้างเล็กนะครับมันค่อนข้างเล็กลูกค้าทานยากทานลำบากก็เลยเปลี่ยนนะครับเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่จะใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็ใบละ10 กว่าบาทนะครับ10 กว่าบาทซื้อยกโหลนะครับ ก็ กว้างดีใหญ่ดีนะครับแล้วก็ดูน่ารับประทานด้วยนะครับ ส่วนกระทะนะครับอันนี้เป็นเบอร์ 18นะครับใช้สำหรับผัดข้าว 2-3 กิโลนะครับเราสามารถใช้ผัดข้าวได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีกระทะเล็กนะครับก็ใช้ไปก่อนแต่ว่าก็จะผัดลำบากซะหน่อยเวลาเราผัดข้าวก่อนที่เราจะทำข้าวมันไก่เนี่ยมันก็จะผัดยากนะครับข้าวก็จะหก ออกนอกกระทะนะครับ ส่วนหม้อต้มไก่นะครับ ใบนี้เป็นเบอร์ <coughs> ใบนี้เป็นเบอร์ 40 นะครับ เบอร์ 40 เนี่ยถ้าเป็นต้มไก่ตัวละ2กิโลเนี่ย สามารถต้มได้4ตัวนะครับ ตัวต้มได้4ตัวนะครับคือต้ม5ตัวเนี่ย ต้มได้ไหม ต้มได้นะครับแต่ว่าสุกยาก คือยิ่งไก่มากน้ำก็น้อยนะครับอธิบายให้ฟังว่าคือถ้าเกิดเราเพิ่มไก่เข้าไปปริมาณน้ำก็น้อยลงนะครับเพราะนั้นการทำความร้อนเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับเพราะนั้น4ตัวเนี่ยถือว่า เยอะแล้วนะครับสำหรับ การต้ม แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับท่านที่หัดทำใหม่ๆเนี่ยถ้าไก่ตัวละ2โลนะครับหม้อเบอร์40เนี่ย ให้ต้มแค่3ตัวก่อนนะครับอย่าต้มถึง4ตัวนะครับเพราะว่า มันจะสุกยากนะครับถ้ายังไม่เข้าใจในการต้มหรือยังไม่ เรายังไม่ชำนาญในการต้มนะครับให้ต้ม3ตัวก่อนเวลาก็จะคำนวณจะ control เวลาได้ง่ายๆนะครับ ส่วนเตาแก๊สที่ใช้นะครับ บางคนก็จะมีเตาแก๊สเป็นหัวแก๊สธรรมดาที่บ้านนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้มลองทดลองใช้เนี่ย ในหม้อเล็กๆสัก2ตัวก็ได้นะครับ ก็เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีหัวฟู่นะครับบางท่านถามว่าแก๊สจำเป็นต้องเป็นแก๊สหัวฟู่ไหมหัวแรงไหมนะครับ คือถ้าเกิด เราต้มน้อยๆ2ตัวหรือหม้อเล็กๆก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้มไก่ที่มากขึ้นเนี่ย เราต้องใช้จริงๆแล้วหม้อจริงๆแล้วเตาธรรมดาเนี่ยเราต้มได้เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนๆในการต้มไก่ แต่ถ้าเกิดเราต้มในปริมาณมากๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ หัวฟู่นะครับเพื่อที่จะเร่งความร้อนให้น้ำนั้นเดือดไวขึ้นแล้วก็เป็นการควบคุมอุณหภูมิควบคุมความร้อนได้ง่ายนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราต้มเยอะๆเราก็ต้องใช้นะครับหลักๆในการทำข้าวมันไก่ก็จะมีอย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่กล่าวไปนั่นคือต้นทุนเบื้องต้นนะครับที่เราต้องซื้อต้องเตรียมมาใช้ ส่วนเรื่องของ การแต่งร้านนะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพวก โต๊ะพวกเก้าอี้ในการตกแต่งร้านทั่วๆไปก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ละ ทุนที่มีอยู่นะครับทุนมากหน่อยก็อาจจะแต่งร้านให้สวยให้ดูน่านั่งสักหน่อยใช้ วัสดุใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้าง มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดเรายังทุนน้อยอยู่ก็ใช้ตามเท่าที่มีเท่าที่พอที่เราจะหาได้ไปก่อนนะครับแต่ต้นทุนหลักๆเลยก็คืออย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นพวกหม้อพวกกระทะพวก จานช้อน ประมาณนี้นะครับก็รวมๆแล้วก็ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราอาจจะไปสิ้นเปลืองในเรื่องของการตกแต่งร้านนะครับแต่การตกแต่งร้านก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญถ้าร้านดูดีบรรยากาศดีน่านั่งนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาทดลองชิมอาหารของเราได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับกับพยายามจะหาเวลานำมาเสนอเรื่อยๆนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ